ครับผม ส่วนนี้เป็นน้ำมันหอยนะครับ นี่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ นี่นะครับ เดี๋ยวปิ้นสักกำเนาะ นี่หอม นี่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายละ ใส่พริกไทยโรยหน้อย เดี๋ยวตักใส่จานเลยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยละ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ สูตรลุง Sanit ชัยภูมิเนาะ สวัสดีครับ วันนี้ลุง Sanit ชัยภูมินะครับ วันนี้มาเสนอเมนู กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับผมกับปลาหมึกอบวุ้นเส้นเนาะ ดูวัตถุดิบเลยครับ ครับผมส่วนนี้เป็นวัตถุดิบนะครับ มีกุ้งเนาะ นี่ปลาบึกครับเนี่ย สองหม้อมาเลยวันนี้จัดเต็ม มีรากผักชีนะครับ อันนี้ขิงเนาะเดี๋ยวซอยอยู่ กระเทียมนะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นหอมผักขึ้นช่ายนะครับ อันนี้เป็นมันนะครับ เอาไว้รองพื้นหม้อเนาะ โอเคอันนี้เป็นน้ำมันหอยนะครับ ซอสปรุงรสซีอิ๊วดำนะครับ นี่มีน้ำตาลนะครับผมไว้ปรุงรสเนาะพริกไทยเราโขลกเลยครับผม ดูขั้นตอนการเตรียมน้ำเลยครับ ส่วนอันสุดท้ายนี่เป็นวุ้นเส้นนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับผมส่วนนี้เป็นน้ำมันหอยนะครับ นี่ประมาณ2ช้อนโต๊ะ นี่เป็นซอสปรุงรสนะครับ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเลย ต่อหนึ่งหม้อนะครับเราทำอีกหม้อหนึ่งเราก็ใส่ให้ใหม่เนาะซีอิ๊วดำใส่กึ่งช้อนโต๊ะเอาละครับนี่ อันนี้เป็นซีอิ๊วดำนะครับ ต่อไปเป็นน้ำตาลเนาะมักหวานใส่หวานเลยนะครับ ผมใส่หนึ่งจอนนี้นะครับ ใส่เลยคนให้เข้ากันนะครับ นี่ละลายแล้ว ใส่น้ำเปล่าหน่อยนะครับ นี่เลย คนก่อนนะครับ นี่เราได้ละ เดี๋ยวเราเอาวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นใส่ในนี้เลย น้ำตาลละลายกันนะครับ วุ้นเส้น ใส่เลย ใส่ ครึ่งหนึ่งพอก่อนนะครับหม้อหนึ่งเนาะ พอก่อนแล้วครับ นี่เอา ทิ้งไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปหั่น ผักร้อนเลยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไป หั่นขิงนะครับ ขิงนี่เราเอาไว้ลองก้นหม้อเนาะ จะได้ รสชาติหอมนะครับ นี่ หั่นเลย ขิงใจสัก3หัวก็ได้นะครับ แบ่งคนละครึ่ง2หม้อ หั่นใหญ่ๆเลยครับ นี่ ต่อไปจะเป็น หอมเนาะ นี่อันใหญ่ๆเลยก็ได้นะครับ หั่นเลยส่วน รากผักชีเราเอาไปโขลกเอานะครับ นี่เรียบร้อย ง่ายๆ2หม้อเดี๋ยวนี้โขลกก่อนนะครับ เนียนเสียงดังอย่า <laughs> มาอันนี้เราโขลกเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ต้นหอมเนาะผักขึ้นช่าย เอายาวๆหน่อยก็ได้นะครับ มันจะได้เห็นสีสันเนาะป้าเนาะ ผักนี่ก็ใช้ย่อยนะ <laughs> โอเคครับดูขั้นตอนการทำครับผมส่วนนี้จะเป็น พริกไทยนะครับแนวโขลกก่อนเนาะ ได้กลิ่นหอมครับ นี่ ขนาดโขลกยังหอมละ ดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราใส่มันไว้ก่อนเลย มันรองพื้นไว้เนาะ แตะไว้ตลอด <laughs> นี่ขอวางนี่หน่อย ใส่มันเลยนะครับ นี่ใช้ไฟอ่อนก่อนนะครับ อันนี้แหมจานหนึ่งเนาะ รอน้ำมันออกหน่อยนะครับ ไฟเบา
รอน้ำมัน
ตัวนี้น้ำมันก็ออกแล้วนะครับ เรามา ใส่นี่เลยเนาะ เทียม อันนี้เราเบาไฟก่อน เทียม รากผักชีเนาะครึ่งหนึ่งเนาะ นี่พริกไทย กลิ่นหอม ขิงนะครับ ใส่ไปเลย ทุกอย่างคนละครึ่ง นี่เร่งแก๊สมาหน่อย ไฟกลางนะครับ มาละกลิ่น <laughs> หอม ตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับ เราใส่กุ้งเลยเนาะ ใส่ กุ้งวางเลย นี่ เดี๋ยวใส่วุ้นเส้นเลย อบมันไว้ ส่วนกุ้งนี่เราใส่เอา ไส้ต่างหลังออกแล้วนะครับนี่ตัด แต่งให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเวลาเรากินจะได้สะดวกเนาะ นี่นะครับ โอเคครับใส่นี่เลย ใส่ทีเดียวเลยนะครับ ต้องมีตัวช่วย กลิ่นหอมสามบ้านครับแล้ว <laughs> หอม นี่นะครับเราปิดไว้ก่อนเนาะ เร่งไฟหน่อย ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำได้นะครับ ขั้นตอน ตัวนี้ก็ใกล้สุกแล้วเนาะ เราเร่งแก๊สเลย มันร้อนๆเลย จะได้สุกไว ทันใจวัยรุ่น <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวปิ้นสกำเนาะ นี่ หอม นี่นะครับ เราปีนกุ้งเนาะ นี่ โอ้โห กุ้ง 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 เหมือนจะตัวน้อยนะ แต่ตัวใหญ่นะ กุ้ง สีสัน นี่ ปะโถ กุ้ง โอ้ คนกินกุ้งบ่ได้ก็กินปลาหมึกเอานะครับ <laughs> นี่ เราปิดฝาอบก่อน นี่นะครับ โอ้ กลิ่นหอมมาละ นี่ก็ใกล้จะสุกละ นี่รอกุ้งสุกมาได้นะครับ นี่ปิดไว้สักกำนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราก็ได้ละ ผักใส่เลย ขึ้นฉ่ายต้นหอมนะครับ นี่ โอ้ ปิดฝา ปิดแก๊สเอาไว้สักนาทีหนึ่งครับ แล้วคือผักมันสุกกำเนาะ โอเคครับ พร้อมตักใส่จานเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายละ ใส่พริกไทยโรยหน้อย เดี๋ยวตักใส่จานเลยนะครับ นี่ มันจะปิดฝาอยู่นะ โอ้ย หอม มา เราตักดีกว่า โอเคครับ วันนี้เราได้แล้วเนาะ แยกผักก่อน ปกตินี่กินในถ้วยเลยไง แต่อันนี้เราเอาใส่จานนะ แยกนี่ แยกจานเลย กุ้งห้าตัวใหญ่ๆ เลย หอม นี่นะครับ ใส่เลย นี่ กลิ่นมาเต็มเลย หอม นี่นะครับ ใส่จานเลย กุ้ง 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 ตัวใหญ่ๆ เลย โอเคครับ พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทาน นี่ ใส่ผัก นี่นะครับ เรียบร้อยละ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ สูตรลุง Sanit ชัยภูมิเนาะ เดี๋ยวเราทำเมนูปลาหมึกอบวุ้นเส้นต่อเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหม้อสองเนาะ ขอหน่อยหนึ่งอ่ะ ซีอิ๊วดำ ใส่กึ่งจ้อนนะครับ ตะกี้ก็พอดีเลยเนาะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะนะครับ นี่ รสชาติพอดีเลยตะกี้ นี่ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่ น้ำเปล่าไปเลย พอละ คนเลยนะครับ คนให้เข้ากันเนาะเดี๋ยวเราเอา วุ้นเส้นใส่เลย นี่นะครับ วุ้นเส้น อันนี้หม้อสุดท้ายแล้วใส่เลยเต็มๆ <laughs> ใส่หมดเลยเนาะ นี่ โอเคครับเราคนให้เข้ากันเนาะ นี่ โอเคครับดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ นี่นะครับหม้อสองเนาะใส่เลยมัน ลงพื้นนะครับผมไม่ต้องใส่น้ำมันเนาะ นี่ แล้วก็ใจไฟอ่อน ปิ้วปิ้ว เปลี่ยนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย รอน้ำมันออกนะครับ ครับผมตัวนี้ น้ำมันออกมาแล้วเนาะเราใส่ เครื่องปรุงนี่เลย รากผักชีนะครับ ขิงเนาะ กระเทียม ใส่ทีเดียวกันเลยครับ นี่ ใส่เลย อันนี้ปิด แก๊สก่อนเนาะ นี่ไฟมันยังห่อนอยู่เลย นี่ ถ้าได้กิน พริกไทยมาแล้วก็ใส่นี่เลย นี่ ปลาหมึกเลย นี่เปิดแก๊ส ไฟเบาก่อนนะครับ เบาเลยเราใส่เส้นเลย นี่ เป็นเส้นนะครับ เราอบไปก่อนเนาะ ถ้าน้ำมันแห้งเราก็เติมน้ำก็ได้นะครับ แต่เราปิดไว้ก่อนเนาะ นี่มาสักพักนะครับ เราปิ้นกลับก่อนเนาะ เราก็เร่งไฟเลยครับ นี่ มา สุกละเร่งไฟสุดเลย นี่ก็สุกแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายใส่นี่เลย เหลือไว้อย่างใส่หมดเลย เดี๋ยวปิดฝาไว้สักกำเนาะ นี่ เดี๋ยวใส่พริกไทยแหมกำนะครับ ปิด นี่นะครับ โอ้โห ลองทำกันได้นะครับ หอม <laughs> น่ากิน นี่ เรียบร้อย พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน นี่นะครับ เรียบร้อยละ เดี๋ยวเอาผักออกหน่อยเนาะ ไว้โปะตังหน้า ปกติกิ๋นในหม้อ <laughs> อันนี้กิ๋นใส่จาน นี่ หอมอะ เทเลยดีกว่า นี่ โอ้โห ปลาหมึกเน้นๆ นี่ เรียบร้อยครับ พร้อมชิมเลย นี่ น่ากินนะครับ หอมเลย ลองไปทำกันดูนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยละ เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ น่ากิน ลองไปทำกันดูนะครับ เดี๋ยวลองชิมก่อน นี่ หอม เมนูทุกร้านอาหารต้องสั่งนะครับ หอมเลย พริกไทยเลย มาเลย ขิง นี่นะครับ กุ้งนี่ เครื่องในนี่เข้าไปถึงในไปเลย ครับผม ฝากกด Subscribe นะครับผม กดติดตามเนาะ ช่องลุง Sanit ชัยภูมิ ขอบคุณครับ นี่นะครับ อร่อยเลย กินก่อ นี่ ขอบคุณครับ
นี่เหรอ
รอ กินบ่ หน่อยเหรอ